ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคือมีสาวคนหนึ่งเขาขับรถมาจอดใช่ป่ะแล้วจอดตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนน่ะผ่านไปประมาณถึงตอนตีสามจู่ๆไฟหน้ามันเปิดกระพริบเองแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมันก็ขึ้นมาปัดทำงานแบบนี้
อืมอืม
งงอ่ะดับเครื่องไปสามชั่วโมงแล้วครับคุณผู้ชมไปดูสิ หลอนปะล่ะ
เพราะอะไรอ่ะ เป็นรถสันดาปปกติหรือว่ารถไฟฟ้าคะ
งง เขาบอกว่าน่าจะเป็นรถเก๋งสันดาปปกติเนี่ยนะ
ธรรมดา ไอ้ในที่นี้ที่จะปรับน้ำฝนปัดละ
เออเห็นป่ะ
ไฟกระพริบละ
เนี่ยไฟมันเปิดเองทั้งทั้งที่เจ้าของรถคันนี้ครับเขาบอกว่าเขาขับมาจอดตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยงคืนห้านาที แล้วไฟมันติดมาตอนประมาณตีสามดับเครื่องไปแล้วด้วยนะ
อืม
คลิปนี้ครับมาโพสต์ใน TikTok นะ เขาบอกว่าช่วยวิเคราะห์กันหน่อยค่ะเนี่ยเห็นไหม กล้องวงจรปิดเขาก็จับเวลาชัดเจนว่าอ่าเขาดับเครื่องลงจากรถเรียบร้อยปิดประตูบ้านนะ
อืม
แล้วก็เข้าไปในบ้าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณเกือบสามชั่วโมงอ่ะไฟมันติดเองอ่ะ
เพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ครับคลิปนี้คนดูเป็นล้านวิวแล้วนะ ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันบอกว่าอาจจะเป็นระบบไฟหรือเปล่ารีบเอาไปเช็คนะเดี๋ยวไฟไหม้รถนะ แต่บางคนบอกว่า ลองดูดีๆสิ ตรงบริเวณหน้ารถตอนที่ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันขึ้นมาปัดทำงานน่ะ มันเหมือนมีเงาสีขาวๆหน้าเด็กคนหนึ่งอ่ะ
ตรงไหน
เนี่ย เขาบอกดูดีๆเห็นไหมมันมีเหมือนแบบว่าเงา น่าจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถหรือเปล่า แต่บางคนบอกว่า บอกทะเบียนรถมาก่อนดีกว่านะมันสำคัญมากจริงๆค่ะ
เออจริง มีไหมมีทะเบียนบอกไหม
<laughs> มีทะเบียนอ่าเขาบอกทะเบียนมาเจ้าของใจดีมากห้าห้าหนึ่งศูนย์
อ๋อนี่ไง อ๋อ
อ่าบอกเท่านี้ห้าห้าหนึ่งศูนย์นะอืม
แค่นี้เหรอข่าวจบแบบนี้เลยเหรอ
ใช่คือคืออย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มันยังพิสูจน์ไม่ได้แต่บางคนเขาบอกว่าเขาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะแล้วไปแทงหวยเนี่ยออกสามตัวบนตัวล่างเลย
หรอ
อืม
ห้าห้าหนึ่งศูนย์นะ
อืม
แอบสงสัยเพราะว่ากว่า คือถ้าสตาร์ทรถโอเคระบบออโต้ไฟหน้าเปิดเองที่ปัดน้ำฝนถ้ามันไม่มีฝนมันก็ไม่ปัดนะใช่ไหมระบบออโต้อะ
อืม อ๋อ ใช่แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็ปัดมันก็ปัดเองมันก็ปัดเอง
อ๋อมันปัดเลยใช่ไหม เอออ่ะอาจจะระบบรถช็อตนะเออแล้วถ้าซื้อหวยเยอะก็ระวังเงินในกระเป๋าช็อตด้วยนะ <laughs> แล้วคุณปิ๊กนะ
ใช่